สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นจีบผู้หญิงอายุมากกว่าอะไรอย่างนี้นะ มักจะพลาดข้อนี้กัน ก็คือเรื่องของสรรพนามการเรียกพี่ คือหลายๆคนที่แบบจีบผู้หญิงอายุมากกว่า ไม่รู้แหละ อาจจะไม่ได้เป็นทุกคนนะ บางคนเขาอาจจะชินแบบนั้น แต่ว่าจากประสบการณ์ที่เคยเจอมา โดยความรู้สึกแล้วอะถ้าเรามีคนที่อายุน้อยกว่าแล้วมาชอบเราอะถ้าเขาเรียกเราว่าพี่อะเราจะดูไม่ค่อยออกเว้ยว่าเขาคิดยังไงกับเรา แล้วเหมือนสมองอะมันโปรแกรมไปแล้วว่าคนเนี้ยคือรุ่นน้อง <laughs> แล้วมันจะมีความรู้สึกที่ว่ามันจะยากที่จะพัฒนาเปลี่ยนจากที่เรามองเขาเป็นน้องอะมันจะค่อนข้างยากที่จะพลิกมุมมองให้มองเห็นเขาเป็นคนชอบพอกันอะไรเงี้ย เออ มันก็จะยากนิดนึง ลองคิดกลับกันก็ได้ สมมติว่ามีคนมาชอบเราอะแล้วคือคนนั้นอะอายุน้อยกว่าใช่ปะ แล้วเขาก็แบบไม่ได้บอกว่าคิดยังไงกับเรา สมมติเข้ามาในลักษณะที่เป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ย แล้วเรียกเราว่าพี่ตลอดทุกคำเลย สมองอะหรือความเคยชินอะมันก็จะชินไปแล้วว่าคนเนี้ยคือน้อง แล้วถ้าเขาทำอะไรที่มันดูแบบใส่ใจมากเป็นพิเศษ หรือดูแลดีกว่าพี่น้องทั่วไปอะไรเงี้ย คนที่เป็นพี่อ่ะหรือโตกว่า ก็คือมีแนวโน้มที่จะรู้สึกแค่ว่าคนเนี้ยอาจจะดีในลักษณะที่เขา take care คนที่โตกว่าแค่นั้นเลย แล้วเขาก็อาจจะแบบยากอ่ะ มันยากที่จะดูออกอ่ะแล้วพอวันหนึ่งถ้าเราสมมติเราบอกความรู้สึกไปอะไรเงี้ย ผู้หญิงที่อายุมากกว่าอาจจะรู้สึกแบบคิดเยอะกังวลเยอะเรื่องของความเป็นไปได้อะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นไปได้เหรอเพราะว่าอายุมันห่างกันมาก เหมือนมันโดดข้ามจากความเคยชินอะความเป็นพี่น้องอะแล้วเปลี่ยนไปเป็นความรู้สึกแบบชอบเลยอะไรเงี้ยมันก็จะช็อกนิดนึง <laughs> เหมือนแบบต้องปรับตัวเยอะนิดนึง ถ้าจะแนะนำอะนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะส่วนถ้าใครแบบว่าเรียกไปแล้วแล้วมันชินอย่างนั้นไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่เคสก็ไปดูอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเพิ่งเริ่มเริ่มอาจจะลองเรียกเขาด้วยชื่อ แต่เราไม่ได้ตีเสมอเขาหรืออะไรอย่างงี้นะเราก็ยังให้เกียรติเขาเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าอาจจะเรียกเขาด้วยชื่อเขาไปเลยก็ได้ เพื่อให้เขารู้สึกแบบสบายใจขึ้นในการที่จะคุยกับเรา สมมติเวลาคุยกันเนี้ยอัปเดตชีวิตแต่ละวัน แล้วแบบเรียกพี่ทุกคำเลย กับอีกสถานการณ์หนึ่งคือเรียกชื่อ อ่า อันเนี้ยการเรียกชื่อมันอาจจะแบบรู้สึก relax กว่าที่จะคุยด้วยที่จะ open กับเรามากกว่า ซึ่งตรงเนี้ยก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะ เป็นอีกข้อหนึ่งที่เพิ่งนึกออกแล้วก็แบบเออจริงๆอ่ะมันสำคัญเหมือนกันนะ กับคนที่แบบเริ่มชอบชอบกันก็ลองเปลี่ยนดูนะคะ อาจจะเป็นสัญญาอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้ตัวก็ได้ว่าเราอ่ะแอบคิดกับเขามากกว่าเป็นแค่พี่น้องแล้วนะ ส่วนถ้าเพื่อนแบบมีข้ออื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยลองมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ